ยินดีต้อนรับสู่ชะอำนะครับ บรรยากาศสวยงาม มีแดดไม่มีฝน วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ หลังจาก เรา ประสบปัญหากับโควิดมา กันยาวนานนะครับ วันนี้ก็เป็น วันแรกที่เรา มาพักผ่อนที่ชะอำนะครับ ราคาเริ่มต้นที่ เจ็ดร้อย นะครับ รีสอร์ทชื่อบ้านเฟิร์นทะเลนะครับ อยู่ติดกับ ไอคามรีสอร์ทนะครับ เป็นการ decorate ที่กระจุมกระจิ๋มสวยงามนะครับ มีความเขียว สวยนะครับ ราคาใครมาช่วงนี้ก็ จะได้ลดราคานะครับ ช่วงโควิดนะครับ ข้างบนก็เห็นวิวทะเลนะครับ ห้องพักข้างบนสวยงามมาก เราเลือกพักห้อง ด้านล่างนะครับ ราคาตอนแรกก็พันกว่านะครับ เรา ถามคนดูแล ห้องพักว่า ช่วงนี้ถ้าเราพักสองคืนพอจะได้ลดราคาเท่าไหร่นะครับเนี่ย ตรงนี้ก็ถูกใจ ภรรยานะครับ ให้ภรรยาเป็นฝ่ายเลือกนะครับ มองตัวนี้ก็ เห็นทะเลนะครับนะชะอำเราก็พักมาหลายที่แล้วนะฮะ หลายสิบโรงแรมแล้ว นะเตียงก็สวยงามนะครับ เราก็ถามราคานะครับ โดยไม่ได้คาดหวังว่าจะได้ลดอะไรนะครับ ปรากฏว่าเจ้าของใจดีต้องขอขอบคุณ ด้วยนะครับ นะเราได้ลดราคา หนึ่งพัน บาท ต่อคืนนะครับ สองคืนก็ สองพัน บาทนะครับ เนี่ยสวยงามจริงๆนะครับ เนี่ย เนี่ยห้องน้ำนะครับ นี่เกินราคานะครับ อ่าดูการตกแต่งนะครับเนี่ย คุ้มค่านะครับ ต่อการมาพักนะฮะเนี่ยมีการ เดคอเรตนะฮะบ่งบอก อุปนิสัยใจคอของเจ้าของได้นะครับ ว่า มีใจรักด้าน การตกแต่งและการ บริการให้ความสุขกับลูกค้านะครับ ขอแนะนำเลยนะครับช่วงนี้ใครมาชะอำก็ แวะมาพักที่นี่ได้เงียบสงบนะครับ คนก็ น้อยไม่พลุกพล่านตรงนี้นะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามชมขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการพักผ่อน ที่ชะอำนะครับ